สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีดาวน์โหลดเอกสาร CAD ในเว็บไซต์ Schneider นะคะ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องทำการ Search เว็บไซต์ของ Schneider กันก่อนนะคะ โดยพิมพ์ www.se.com/th เสร็จแล้วเราก็จะได้หน้าตาเว็บไซต์มาแบบนี้เลยค่ะ มาที่ช่องค้นหาสินค้า พิมพ์ชื่อสินค้าหรือรหัสสินค้าลงไป วันนี้เราจะมา search CAD ของสินค้าตัวนี้กันนะคะ จากนั้นให้กดค้นหาสินค้าค่ะ คลิกที่ปุ่มเอกสาร CAD จะมีหน้าต่างเด้งขึ้นมา ให้เลือกประเภทไฟล์ที่ต้องการดาวน์โหลด ตัวอย่างเช่น 3DXML AutoCAD 3D Animate GIF และไฟล์ 3D อื่นๆอีกมากมายค่ะ ส่วนวันนี้เราจะมาดาวน์โหลดตัว Animate GIF ให้ดูกันนะคะ หลังจากนั้นคลิกที่ปุ่มดาวน์โหลดไฟล์ เมื่อคลิกแล้วจะมีหน้าต่าง Sign In เด้งโชว์ขึ้นมา ให้เราลงทะเบียน เราต้องกรอกข้อมูลก่อนที่จะดาวน์โหลดไฟล์นี้ได้ แต่หากใครที่เคยลงทะเบียนแล้วไม่จำเป็นต้องกรอกข้อมูลใหม่ สามารถดาวน์โหลดไฟล์ 3D ที่ต้องการได้เลยค่ะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียน คลิกที่ปุ่ม Register for Free หรือลงทะเบียนฟรี หลังจากนั้นให้กรอกข้อมูลส่วนตัวตามรายละเอียดต่างๆ ในหน้านี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูกันนะคะว่าต้องกรอกข้อมูลอะไรบ้าง อันดับแรกให้กรอกอีเมลนะคะ ต่อมาจะเป็น password นะคะ ให้ตั้งรหัสผ่าน แนะนำให้มีทั้งตัวอักษรพิมพ์เล็กและพิมพ์ใหญ่ ตัวเลขและตัวอักษรพิเศษด้วยค่ะ ช่องต่อไปจะเป็นช่องการ confirm password นะคะ ให้พิมพ์ password เหมือนช่องด้านบนอีกรอบเลยค่ะ ต่อไปจะเป็นการเลือกคำนำหน้าชื่อนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายให้เลือก Mister แต่ถ้าผู้หญิงให้เลือก Miss ค่ะ ค่ะ ช่องนี้จะเป็นให้เติมนามสกุลของเรานะคะ ช่องนี้ใส่ชื่อจริงของเราได้เลยค่ะ ค่ะ ช่องนี้ใส่เบอร์โทรศัพท์ของเราได้เลยค่ะ ต่อไปจะเป็นชื่อบริษัทนะคะ ค่ะ ช่องนี้จะเป็นตำแหน่งงานของเรานะคะ ถ้าใครเป็นเจ้าของบริษัทก็ให้เลือกอันแรกได้เลยค่ะ แต่ในที่นี้เราจะเลือกเป็น Technician นะคะ ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นชื่อแผนกนะคะ ในที่นี้ก็จะมีให้เลือกมากมายค่ะ มีทั้ง General Management IT Department Logistics แต่ในที่นี้เราก็จะเลือกเป็น Marketing นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับลักษณะของงานนะคะ ก็จะมีตัวเลือกหลากหลาย เช่น Agriculture Automation Automotive Engineering Packaging Electronic Panel Builder ส่วนวันนี้เราจะเลือกเป็น Energy กันนะคะ ค่ะ ช่องนี้จะเป็นจำนวนพนักงานในบริษัทนะคะ หรือคนไหนที่ไม่รู้ก็สามารถเลือกจำนวนคร่าวๆแทนก็ได้ค่ะ ส่วนช่องนี้จะให้ใส่ที่อยู่นะคะ สามารถพิมพ์ได้ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษเลยค่ะ ส่วนช่องนี้ไม่ต้องใส่ค่ะ ให้ใส่เฉพาะคนที่อาศัยอยู่ในทวีปอเมริกาเหนือเท่านั้นค่ะ สำหรับท่านใดที่สนใจจะรับข่าวสารเพิ่มเติม สามารถเลือกหัวข้อหรือเรื่องที่สนใจได้นะคะ เช่นเรื่องเกี่ยวกับ 3D Printing หรือเครื่องพิมพ์3มิตินั่นเองค่ะ ค่ะ อย่างวันนี้เราก็จะมาเลือกกันประมาณนี้นะคะ ถ้าใครไม่สนใจที่จะรับข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติม หลังจากกรอกข้อมูลครบถ้วนแล้วให้มาดูที่ 3 ข้อด้านล่างนี้ค่ะ หากต้องการรับข้อมูลผ่านอีเมล ให้ติ๊กที่ช่องแรกและช่องที่ 2 ส่วนข้อที่ 3 จะเป็นการยอมรับข้อตกลงเกี่ยวกับเงื่อนไขการใช้งาน ให้ทุกคนติ๊กที่ช่องนี้ด้วยค่ะ หลังจากนั้นคลิกที่ปุ่ม Create Your Trade Path Account เมื่อลงทะเบียนเสร็จแล้วทุกคนจะสามารถดาวน์โหลดไฟล์เอกสาร CAD ได้เลยค่ะ โดยให้ล็อกอินในการดาวน์โหลดเพียงครั้งแรกเท่านั้น ส่วนในรอบถัดไประบบจะทำการดาวน์โหลดไฟล์ให้อัตโนมัติค่ะ คลิกที่ปุ่มดาวน์โหลดเพื่อดาวน์โหลดไฟล์ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หวังว่าวิธีดาวน์โหลดเอกสาร CAD ในเว็บไซต์ Schneider จะช่วยให้ทุกคนสามารถดาวน์โหลดไฟล์เอกสาร CAD เพื่อนำไปใช้ในการทำงานได้ง่ายและสะดวกขึ้น ขอบคุณที่รับชมค่ะ และหากต้องการให้เราทำคลิปอธิบายเรื่องไหนเป็นพิเศษ ก็สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปในช่องทาง YouTube ได้เลยค่ะ ก่อนจากกันอย่าลืมช่วยกด Subscribe ในช่อง YouTube ของ Schneider Electric Thailand เพื่อติดตามเทคนิคการใช้งานเว็บไซต์ Schneider Electric ให้คุณค้นหาข้อมูลง่ายขึ้นค่ะ